ในเรื่องแนวทางสืบสวนเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นวิธีการสืบสวนแต่พี่บอกแล้วว่าพี่พี่ อย่างนี้พี่พี่ก็สั่งการลงไปนะบอกว่า มันมันทำเคสอย่างเงี้ยเป็นเคสที่สองแล้วที่ทำเหมือนขบวนการอาชญากรเลยเขาทำเขาเหมือนรูปแบบ อาชญากรผมว่าคนทำเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มนักศึกษาผมถือว่าพวกนี้ไม่ใช่กลุ่มนักศึกษาแต่กลุ่มเป็นมันเหมือนเป็น เริ่มต้นของกลุ่มอาชญากรรมเขามีขั้นตอนการทำงานของเขามางั้นการทำงานของทีมสืบสวนพี่มองไม่ใช่ทีมที่จะทำแบบทั่วไปแล้วนี่คือองค์กรอาชญากรเล็กๆพี่ก็รับไม่ได้นะครับที่ที่ไม่ กระสุนไม่โดนครูอันนี้พี่รับไม่ได้พี่พี่จะปราบปรามพวกนี้แบบเฉียบขาด หลายจังหวัดที่มีลักษณะของการขี่มอเตอร์ไซค์แล้วยิงกันเช่นสมุทรปราการหรือจังหวัดนนท์ที่มีเหตุอย่างเงี้ยพี่สั่งการผู้การถ้ามีเหตุพี่พี่พี่จะจะจะมีมาตรการลงโทษ ผู้การจังหวัดเลยแล้วถ้า control อาชญากรรมพวกนี้ไม่อยู่งั้นใน ในบกนไหนก็แล้วแต่ต่อไปต้องมีมาตรการ เชิงรุกแล้วพี่สั่งชุดปะชดะให้ให้เกิดให้ให้ออกลาดตระเวนให้ออกดูแลความปลอดภัยในในชีวิตพวกนี้ตำรวจเห็นตำรวจต้องกลัวไม่ใช่มายิงกันอย่างนี้พี่พี่สั่งการ
แล้ว
อย่างนั้นนนท์สมุทรปราการจะต้องเงียบลง
แล้วทางคดีพอมีความ
เอาเป็นสุดท้ายเนาะสุดท้ายคำถามสุดท้าย
ทางคดีมีความคืบหน้าไหมท่าน
ตอนนี้พี่พี่ยังไม่ได้ตัวตัวพี่เองยังไม่ได้รับรายงานเลยนะครับแต่การแนวการสืบสวนเนี่ยกำลังสืบไล่คือถ้ามาบอกน้องว่าเขากระทำอะไรอยู่เขาก็จะรู้ว่าพวกนี้มันมีมีองค์กรมันวางแผนมาเป็นแบบองค์กรเลยนี่มันทำอย่างเงี้ยครั้งที่สองแล้วแล้วมันมีเป้าหมายชัดเจน เป้าหมายของมันชัดเจนไม่ได้ขี่มาแล้วเจอคนนี้แล้วยิงขึ้น
หมายถึงหมายถึง
หมายหัว
หมายถึงว่าไอ้ผู้คนร้ายคนนี้เคยก่อเหตุที่อื่นมาแล้วใช่ไหม
ของ ถูกต้อง ไม่ลักษณะแผนพฤติกรรมคนร้ายมันเหมือนเหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วมันมีเป้าหมายชัดเจนว่ามันจะยิงคนนี้ นั่นแหละเอา
ยิงคือยิงคู่อริ
ใช่ถูกต้องครับแค่นี้ก่อนเลยแค่นี้
ค่ะท่านคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะคดีเสียแป้งค่ะตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
คือเสียแป้งเนี่ยท่านรองธนาเนี่ยลงอยู่ในพื้นที่พี่ไปแต่เดี๋ยวตำรวจที่บาดเจ็บเนื่องจากโดนต่อต่อยกับโดนทากเขาฝนมันตกตลอดครับโดนให้ตัวทากกัดเนี่ยมันก็จะป่วยเนี่ยเดี๋ยวนี้พี่จะลงไปเยี่ยม ดังนั้นเราเรา เราใช้กำลังคนสองร้อยกว่าคนนะตามคนคนเดียว
ผล ดี เอ็น เอ นะมีการตรวจ
ชัดเจนตรวจแล้วชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนว่าว่าเป็นเป็นคุณแป้ง
ชัดเจน เจน yes
จากอะไรฮะจากอะไรฮะจาก
ดี เอ็น เอ ครับ ดี เอ็น เอได้เสื้อได้
ไม่จากเลือดจากเลือดที่เจอหรือว่าจากห้อง
เหงื่อก็มีได้หมดครับได้หมดอ่ะมันเป็นมันเป็นเทคนิคครับแต่เจอทุกอุปกรณ์ที่เราเจอใช้แน่นอน
แล้วจะจับได้เร็วๆนี้ไหมคะ
เราก็โอ้เราระดมทุกอย่างนะครับแล้วเราเราตัดเส้นทางเราระดมทุกอย่างเราน้องเขาดูอยู่เหมือนกันนะครับ
แป้งยังอยู่บนเขาหรือว่าออกมาแล้ว
อยู่อยู่อยู่บนเขาแน่นอนครับ
ขอบคุณมากนะครับ
นะดูหน้า
ถ้าเขาสีขาวก็แป้งอยู่บนเขา
ได้ได้
พี่โรมครับพี่โรม
ยังไม่มีการถอนกำลังใช่ไหมผบ.
กรรมาธิการจะมีนำเรื่องของนักศึกษาตีกันเนี่ยไปคุยในชั้นกรรมาธิการ
เรื่องอะไรนะฮะ
เรื่องนักศึกษาที่มีการตีกันนะครับ
เอ่อเดี๋ยวผมไปว่ากันอีกทีนึง
<laughs>